ก็ในหน้านี้นะครับก็จะเป็นหน้าการใช้งานหน้าแรกของแอป Binance นะครับ หากเพื่อนๆต้องการที่จะรับเงินโอนจากคนอื่นนะครับ ก็ให้มาที่เมนู Wallet นะครับ ซึ่งจะอยู่มุมด้านล่างขวามือนะครับ สังเกตนะครับ ด้านบนก็จะเป็นการแสดงยอดเงินของเราทั้งหมดที่มีอยู่นะครับ สามสิบสอง ดอลลาร์นะครับ ส่วนด้านล่างก็จะเป็นเหรียญที่เราเคยทำการฝากถอนเอาไว้ครับ มันก็จะมีเศษๆอยู่ ส่วนเหรียญที่มีมูลค่ามากที่สุดนะครับ ที่เรามีอยู่ มันก็จะถูกแสดงผลในลำดับแรกนะครับ ซึ่งของผมก็เป็น ยู เอส ดี ที นะครับ มีอยู่ ยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับ สำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยทำการฝากเหรียญ ยู เอส ดี ที เลย ให้กดค้นหานะครับ แล้วก็พิมพ์ว่า ยู เอส ดี ที ได้เลย มันก็จะขึ้นมาให้เรากดนะครับ พอเรากดเข้าไปนะครับ ด้านล่างนะครับ มันก็จะมีเขียนว่า withdraw กับ deposit นะครับ ก็ให้เราทำการ deposit นะครับ คือการฝากเงิน ฝากเงินปุ๊บ มันก็จะให้เลือกคำว่า network ให้เราเลือกคำว่า บี เอ็น บี Smart Chain นะครับ ซึ่งเป็น network ของทาง Binance นะครับ กดไปนะครับ ค่าธรรมเนียมจะถูกหน่อยครับ ประมาณ สามสิบ บาทประมาณนี้ฮะ มันก็จะแสดงผล คิว อาร์ Code ให้เพื่อนๆน่ะ ที่ต้องการจะโอนเหรียญมาของเราอ่ะ สามารถโอนผ่าน คิว อาร์ Code ก็ได้ หรือจะเป็นคัดลอกที่อยู่ก็ได้ ตามสะดวกนะครับ ก็สมมติว่าเราต้องการที่จะให้เขาสแกน คิว อาร์ Code ก็แคป คิว อาร์ Code ส่งไปให้เขา หรือต้องการที่จะให้เขาส่งมาในหมายเลขกระเป๋านะครับ ก็กด Copy ได้เลย พอ Copy เสร็จแล้วเราก็ส่งไปให้เพื่อนนะครับ แล้วเพื่อนก็ทำการฝากมาให้เราประมาณ ห้าถึงสิบ นาทีครับ เงินน่าจะเข้าประมาณนี้ครับ